สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 ที่มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ และเหมือนเดิมเลยนะคะวันนี้จะเจอกันกับน้องเอมมี่นะคะเอมมี่อัปเดตรถเข้าใหม่นะคะและวันนี้เอมมี่นำรถ Fortuner TRD หลังคาดำ Black Top เข้าใหม่มาให้ชมกันค่ะนะคะนี่เลยคันนี้เลยค่ะนะคะ Fortuner 2.8 TRD Sportivo ตัว Sigma 4เนี่ยคันนี้รถปี 2019 เป็น TRD 2 ค่ะนะคะเป็นรถเข้าใหม่ที่เพชรยนต์วันนี้นะคะรถเพิ่งมาถึงนะคันนี้เป็นรถบ้านสภาพสวยเลย ไม่มีประวัติชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำกลับสีกอไม้ค่ะ เลขไมล์แค่ 120,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะพร้อมราคาอยู่ที่ 1,049,000 บาทค่ะ ราคาหาจากป้ายแดงไป 700,000 กว่าบาทเลยทีเดียว ถือว่าคุ้มค่านะคะแล้วคันนี้เป็นตัวท็อปสุดในตารางของรุ่นนี้แล้วนะคะ ใครที่เล็งหาตามหาอยู่บอกเลยว่าห้ามพลาดค่ะเดี๋ยวพาขอแนะนำหน่อยนะคะสองคันนี้นะที่เอมมี่ให้ดูนะคะช่วงต้นคลิปนี่เลยนะเป็น Legender ค่ะ มีทั้งตัวขับ 2 และก็ตัวขับ 4นะคะคันนี้นะคะ Legender นะตัว 2.4 ขับเคลื่อน 2 ล้อค่ะป้ายทะเบียน 4690 คันนี้นะคะเลขไมล์19,000 กิโลราคา 1,250,000 บาทนะคะได้รถไมล์น้อยค่ะพี่ รถมือเดียวสภาพสวยเลยปี 21.24 นะคะ และคันนี้นะคะนี่คันนี้เป็นตัว 2.4 ขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะนะคะเป็นตัว Sigma 4 Legender นะเป็นตัวท็อป 2.4 ใครหาอยู่คันนี้นะคะสภาพสวยเลยนะราคา1,100,000 บาทเท่านั้นเลขไมล์แสนต้นๆค่ะนะคะสองคันนี้รีวิวลงช่องเรียบร้อยแล้วนะคะปัดขวาเข้าไปดูในช่องได้เลยนะคะเอมี่รีวิวไว้ให้ดูทั้งคลิปเดี่ยวแล้วก็คลิปรวมนะคะ มาเข้าคันนี้กันเลยค่ะพี่คันนี้นะคะเป็นรถเข้าใหม่นะจัดไฟแนนซ์ยอดเต็มฟรีดาวน์นะคะดอกเบี้ย 2.59%เริ่มต้นสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีค่ะนะคะฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนอยู่ที่ 19,000 กว่าบาทตลอดสัญญาใครหาอยู่บอกเลยว่าคันนี้สวยงามมากๆนะคะหรือใครท่านใดสนใจซื้อสดทักหรือโทรมาคุยสอบถามรายละเอียดกันได้เลยค่ะพี่มีบริการจัดไฟแนนซ์มีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านเลยนะคะนี่สภาพสวยมากๆจริงๆมาเดี๋ยวเอมี่พาชมรอบคันกันค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนนะคะว่าคันนี้เป็นรถเข้าใหม่ยังไม่ได้เก็บงานเพิ่งมาถึงที่เพชรยนต์วันนี้ นี่คือสภาพแรกเข้านะคะยังไม่ได้ทำการล้างยังไม่ได้ปรับสภาพถือว่าโดยรวมสภาพสวยงามมากๆนะคะตัวไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์ bi-beam LED นะคะโคมไฟคู่หน้าใสนะไม่มีร่องรอยสะเก็ดหิน ไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ค่ะ และมี LED ด้านหน้าให้ด้วยนะคะคันนี้ นี่เลยและตัวกระจังหน้านะคะเป็นกระจังหน้าโครเมียมค่ะ ตกแต่งด้วยสีดำลาย Piano Black สวยงามขนาดนี้ อดใจไหวเหรอคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะที่ติดตั้งให้เรียบร้อยจากโรงงานนะคันนี้เป็น TRD 2 ค่ะพี่ TRD 1เนี่ยนะคะจะเป็นปี 2017 และ 2018 คันนี้เป็น TRD 2 ค่ะนะคะจะเป็นปี 2019 และเรียบร้อยนะคะเผื่อใครสับสนนะว่า TRD 2 กับ TRD 1 แตกต่างกันยังไงนะคะแตกต่างกันตรงลายล้อแม็กนะคะแล้วก็กระจกพับปรับเก็บไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นสีขาวกับสีดำแตกต่างกันตรงนี้เนาะสี TRD 2 จะเป็นสีดำค่ะก็จะดูละมุนขึ้นนะคะเข้ากับตัวหลังคา black top นะคะแล้วก็กระจังหน้าเล็กน้อยนะคะ ตัวรถเป็นสีขาวมุกนะคะซึ่งรับประกันเลยโครงสร้างเดิมโรงงานแน่นอนไม่มีชนหนักพลิกคว่ำค่ะ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะคันนี้เป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 20 เป็นแม็ก two-tone ตัดเงาสภาพสวยเลยแม็กไม่มีการซ่อมนะคะไม่ดุ้งไม่ซ่อมไม่ร้าวนะคะเป็นแม็กเดิมๆเลยนะมาพร้อมกับยางยี่ห้อมิชลินค่ะ 265/50 R20 นะเป็นยางปี 2022 ยางถือว่าดอกยางยังเหลือเยอะอยู่เลยนะคะใช้งานได้อีกยาวๆนะคะสภาพโดยรวมก็ นะเดี๋ยวเอมี่เช็คให้อีกนะคะว่ายางเนี่ยมีรอยงารอยแตกงาไหมนะคะหรือรั่วซึมไหมหรือเปลี่ยนหรือยังแต่ว่าได้ยางยี่ห้อนี้ไปนะขับได้อีกประมาณ2ปีปี2ปีนะเพราะว่ายางคุณภาพยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยค่ะในส่วนตัวซุ้มล้อด้านในพี่ดูนะคะ TRD นะจะได้เป็นตัวโช้คนะคะชุดช่วงล่างจาก TRD จากโรงงานเลยถือว่าสวยงาม นะช่วงล่างหนึบๆแน่นๆเลยนะคะโครงสร้างพี่ดูเลยเดิมเดิมมากๆคันนี้นะคะใครหาอยู่ตัวรถรับประกันโครงสร้างนะคะลูกค้าจ๋ามาทดลองขับรถมาชมขับมาลองขับกันได้เลยที่มินบุรีเพชรยนต์นะคะเปิดบริการทุกวันเลยนะคะไม่มีวันหยุดนะตัวรถนี่รับประกันนะประวัติศูนย์ตรวจสอบได้เลยนะคะนี่กระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้าและเรียบร้อยนะคะกระจกมองข้างสีดำหลังคาดำนะเป็นหลังคาดำ black top อย่างนี้เลยนะคะก็ ตรงรุ่นเลยใครหาอยู่ห้ามพลาดจริงๆคันนี้นะคะชมด้านในกันค่ะพี่จ๋าสำหรับตัวด้านในเดี๋ยวเอมี่ขออนุญาตแล้วกันนะจ๊ะพี่จ๋าขออนุญาตขึ้นด้านในนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูกัน ปิดประตูสักครู่หนึ่งอ่ะนี่สตาร์ทแล้วเรียบร้อย นะคะหน้าปัดเรือนไมล์นะคะแสดงผลแบบดิจิตอลค่ะนะคะก็ TRD เนาะหน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นลักษณะนี้นะคะสีแดงเลขไมล์ 128,669 กิโลไมล์เดิมไมล์แท้เลยค่ะพี่ไม่กรอไม่กลับสภาพสวยงามมากๆนะคะในส่วนของตัวเครื่องเล่นหน้าจอนะคะจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะขนาดประมาณ7นิ้วเนาะมีกล้องมองหลังให้นะคะเชื่อมต่อNavigator Bluetooth อะไรพวกนี้คือได้หมดแล้วทันสมัยแล้วนะคะตัวนี้ นะคะแล้วก็มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะคะกล้องมองหลังแต่ตัวนี้ยังไม่มีกล้อง360องศามาให้นะคะที่จะมีมาให้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว Legender และเรียบร้อยนะคะในส่วนของตัวแผ่น SD card เนี่ยเรามีให้นะคะลูกค้าจ๋านะมูลค่าประมาณเกือบ 20,000 บาทนะแต่ว่าตอนนี้เราถอดออกนะคะเพราะว่ากันนะกันหายนะคะเพราะมันถอดง่ายมากๆตรงนี้ ชุดลำโพง JBL รอบคันนะคะ มีมาให้ในตัวท็อปเท่านั้น แอร์นะคะออโต้นะคะ แต่ว่าตัวนี้ยังไม่แยกปรับอิสระคู่หน้านะ ก็ยังใช้ในส่วนของตัวความแรงอะไรพวกนี้คือเท่ากันหมดเลย นะคะ แต่ว่ามีกรองฝุ่นมีอะไรพวกนี้หมดแล้วค่ะ ในส่วนของตัวเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ 4 wheel ตรงนี้เลยใช้งานได้จริง กุญแจเป็น Smart Keyless ค่ะนะคะกุญแจ Smart Keyless คอนโซลกลางลาย Kevlar ตรงรุ่นนะคะเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะคะเกียร์ 6 speed โหมด Eco โหมด Power Mode นะคะการถลายลื่นพวกนี้มีให้หมดเลย โอ้โห สวยงามมาก ๆ พี่ดูคอนโซลด้านหน้า ใหม่เอี่ยมเลยค่ะนะคะรถไม่มีประวัติชนหนัก ไม่มีตัดต่อตัดแต่งโครงสร้างแน่นอนค่ะพี่ และพี่ดู กล้องบันทึกด้านหน้าจากศูนย์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใครกำลังหาอยู่คันนี้ห้ามพลาดเลย ห้ามพลาดจริง ๆ คันนี้นะคะ สภาพเนียนกริบเลยนะพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัย multifunction จัดเต็มทั้งตัวระบบ cruise control paddle shift มีมาให้เรียบร้อยนะคะ multifunction ด้านซ้ายและขวานะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ ก็ใครที่กำลังศึกษาเรื่อง Fortuner เนี่ยนะเรามีคู่มือการใช้เอาไปให้นะคะ ลูกค้าจะสามารถศึกษาได้เลยนะคะ ก็ นี่ปุ่ม Push Start เป็น TRD Start Stop ตรงนี้นะคะตรงนี้เลย ตัวเบาะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ6ทิศทางนะ เบาะเป็นเบาะ two-tone ค่ะพี่ เบาะหนังสวยๆเลยนะ ก็มีรอยการตามการใช้งานนะคะ เป็นเรื่องปกตินะ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของรถยนต์อยู่แล้วนะคะ จะไม่ให้มีริ้วรอยเลยนี่มันเป็นไปไม่ได้แน่นอนค่ะพี่ แต่ทางเราเก็บงานให้นะ ทางเราเก็บงานให้สวยกริบแน่นอนคุณลูกค้าจ๋า โครงสร้างเดิมหมดเลยนะ โครงสร้างเดิมหมดทั้งหน้าและหลังให้ดูเลยเสาบี โครงสร้างนิ่งกริบเลยนะคะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำซึ่งลูกค้าสบายใจได้แน่นอนค่ะนะคะได้รถเกรดเพชรยนต์ไปการันตีเลยคุณลูกค้านะคะการันตีเลยนะด้านหลังพี่ดูโอ้โหเบาะนั่งด้านหลังแทบจะไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะโครงสร้างภายนอกภายในสภาพดีนะ สภาพดีเลยคันนี้เพิ่งมาถึงค่ะ ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพเลยพี่สภาพแรกเข้าคือสวยงามขนาดนี้แล้ว ใครหาอยู่ก็ให้ไวเลยนะคะตัวไฟท้ายเป็น LED Light Guiding นะคะเส้นคมๆ สวยงามอย่างนี้ มาพร้อมกับตัวโลโก้ TRD Sportivo ตัว Sigma 4 โลโก้แท้เดิมติดรถมานะคะ พร้อมกับด้านหลังเนี่ยคิ้วเป็นคิ้วโคอาเป็นคิ้วอาสีดำเป็น no black นะคะพร้อมกับตัวโลโก้ Fortuner เป็นโครเมียม ด้านหลังนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวฝาท้ายเนี่ย เปิดปิดอัตโนมัติและเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นี่ไม่มีเสียงค่ะ แต่บอกก่อนเลยนะคะ Fortuner เนี่ยจุดด่างของเขาเนี่ยมีแค่จุดเดียวนะ คือตรงเนี้ยมันชอบหอน ตรงเนี้ยนะคะ มันชอบแบบมีเสียงแอดเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าเราแก้ไขง่ายๆเลยค่ะนะคะ เรามีสเปรย์นะ เป็นสเปรย์น้ำยาหล่อลื่น ฉีดปุ๊บหายปั๊บเลยนะคะ เป็นสเปรย์พิเศษค่ะพี่ นะคะ ตรงนี้พี่ดูโครงสร้าง โครงสร้างสวยมากๆเดิมๆโรงงานเลยนะคะไม่มีประวัติชนหนักไม่เคยเปลี่ยนด้านท้ายมาพี่ดูสภาพเลยตัวเม็ดอาร์คเดิมหมดนะคะโครงสร้างเดิมสวยมากๆคันนี้ประวัติศูนย์มีให้ลูกค้าตรวจสอบได้เลยนะคะรถมือเดียวป้ายแดงนะคะแล้วก็นี่ TRD นะคะจะมีไฟส่องพื้นอย่างนี้นะคะอันนี้คือไฟส่องพื้นตอนกลางคืนด้านล่างจะปรากฏอักษรโลโก้ว่า TRD โอ้โหบอกเลยว่าได้มาเฉพาะในตัวท็อปเท่านั้นค่ะนะคะแล้วก็ตัวชุดลำโพง JBL ที่ติดตั้งมาให้รอบคันถือว่าเสียงอะไรพวกนี้คือนิ่มๆหูเลยนะจ๊ะพี่จ๋าใครหาอยู่คันนี้ห้ามพลาดป้ายทะเบียน1519นะคะจดจำป้ายทะเบียนนี้ไว้แล้วก็รีบติดต่อหายากมากๆนะสำหรับตัว TRD ตอนนี้เป็นตัวขับ4ซึ่งเป็นตัวท็อปป้ายแดงเกือบ1.8 ล้านวันนี้มือ2นะคะเหลืออยู่ที่ 149,000 บาทรถใช้งาน 6 ปีนะพี่นะซื้อ Fortuner ไปเนี่ยบอกเลยว่าขาดทุนน้อยแน่นอนค่ะเพราะว่าเป็นรถที่อยู่ในกระแสตลอดนะคะตกรุ่นยากราคาตกยากมากๆจริงๆสวยงามมากๆโครงสร้างเดิมหมดรถคันนี้เผื่อใครตามหาอยู่นะคะรีบเลยคุณพี่จ๋ารถสวยโครงสร้างสวยบอกเลยว่าเสน่ห์รถมือสองนะคะรถที่ถูกใจเนี่ยมีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะไปเดี๋ยวมีพาชมเครื่องยนต์กันค่ะ นี่เลยค่ะนะคะสำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.8 ดีเซลอัตราการสิ้นเปลืองนะคะก็ขับในเมืองนะตัวนี้มีอยู่ประมาณ 10 ต้นๆได้นะคะเพราะว่าด้วยพละกำลังเครื่องยนต์ 2.8 เป็นตัวขับ4ด้วยแต่อัตราการเร่งบอกเลยว่าเดินทางไกลสุดยอดแน่นอนค่ะพี่ขึ้นเหนือล่องใต้ได้สบายๆหายห่วงเลยค่ะนะคะเครื่องยนต์เดิมๆโรงงานเลขตัวเครื่องตัวถังตรงกับตัวสำเนาเล่มนะคะเครื่องยนต์ไม่เคยมีการไอไม่เคยแบบเปลี่ยนมานะคะไม่เคยยำมาแน่นอนซึ่งลูกค้าสบายใจได้เลยสามารถเอาช่างมาชมรถมาลองขับรถมาฟังเสียงเครื่องได้เลยค่ะพี่และพี่ดูนะคะตัวโครงสร้างนี่สติกเกอร์ตามอกนะคะยังคงสภาพเดิมอยู่แผ่นเพจเดิมโรงงานหมดค่ะตัวนี้ใครหาอยู่ก็รีบได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านะบอกเลยว่าสวยมากๆคันนี้ เข้าใหม่นี่ค่ะ โครงสร้างเดิมหมดเลย โครงสร้างเดิมสวยนะคะฝาหน้าฝาท้ายเดิมหมดคันนี้ใครหาอยู่ก็ต้องรีบแล้วนะติดต่อหาเอมมี่ได้เลยที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปบอกเลยว่าสวยถูกใจเนี่ยมีคันเดียวแน่นอนค่ะคันนี้นะคะนี่โครงสร้างที่ดูเลย สภาพดีมากๆนะคะฝากระโปรงเดิมโรงงานรถไม่เคยแกะไม่เคยถอดฝากระโปรง โอ้โหคันนี้สวยมากจริงๆนะคะต้องรีบจับรีบจองแล้วค่ะพี่นะก่อนที่จะไม่ทันนะคะ สำหรับใครนะคะที่ชมคลิปนี้แล้วนะคะสนใจอยากเป็นเจ้าของอยากจับจองรถครอบครัว7ที่นั่งตัวท็อปสุด Toyota Fortuner 2.8 TRD Sportivo ตัว Sigma 4 ขับเคลื่อน4ล้อคันนี้นะคะรถปี 2019 เลขไมล์ 120,000 กิโลกับราคาตั้งขายเพียง 149,000 บาทเท่านั้นสนใจคันนี้นะคะติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0967252736 เบอร์เอมมี่ add ไลน์ได้เลยค่ะทักมาขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนหรือว่า location ร้านได้เลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่อัปเดตรถครอบครัว7ที่นั่งสวยๆให้ชมอีกเช่นเคยแล้ววันนี้เอมมี่ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ